ว่าไง ว่าไงได้มู ม่วนหลาย อ่านฟังนี่ก็ ตีมาได้เรื่อง แค่ดีมีแต่พวกงามๆตัว พูด พูดน่ะเบย
งามอย่างนี้สิ
จะให้เขาเดี๋ยวหนูดูก่อน ให้ผู้เฒ่าตีก่อนไป เขาไม่ได้ยินดอก ไอ้ในละเออที่หนูมีละ เดี๋ยว เดี๋ยวให้แฟนหนูถ่าย ดอกไม้งามงาม เบยไปใส่ล่ะ ไปใส่ล่ะ ไปใส่ล่ะ
See the tree there? That's where you want, between the tree and the first sign. That's the ideal.
เพราะว่ายับ มันมีน้ำขวางอุปสรรค
That's better. See, come back. Perfect, perfect. Now you can pass the water and be on the green.
โอ้
I won't go this far. If I'm in the middle, I'm happy.
You happy?
I'm happy, I'm in the middle.
Can you do video for me?
No.
Oh, not really nice. I do, I do for you, but you.
She's a YouTuber, huh?
Oh, okay.
Okay. You want me to take you when you uh, swing, yeah?
Anything what you can.
Is it recording? I don't know. Yeah, I think so.
Uh, yes, I open.
Yeah. Lucky I've done a video, huh? <laughs>
One more.
<laughs> It's always the case, yeah?
พ่อใหญ่อันนี้
Just concentrate on the ball, not on the video.
Wow.
That's better.
Nice.
Thank you. เห็นป่ะ ตีกอล์ฟไม่ดีก็ทำวิดีโอก็ได้ตัว มาตีกอล์ฟกับสามี สามีก็ enjoy กับหมูเสร็จแล้วเกินผู้บ่าวเด้อ วัน วันน่ะวันน่ะ โอ้ พามาตีกอล์ฟเลยจ้ะเน็ตมาตีกอล์ฟกับพ่อใหญ่ แล้วก็หมูพ่อใหญ่ฝุ่นจ้ะ นี่เบิกเด้อ คนที่กำลังตีนั่นเพื่อนเกด้วยจ้ะ อย่าหลง อันนี้ อันนี้ พ่อใหญ่สามี น้องแนท เสื้อก็ใส่เสื้อสีเดียวกัน ว้าว ชุดนักกีฬา สนาม กองบินคือเก่าอะไหนจ้ะ ได้หมูเลย ไปด้วยค่ะ เดี๋ยวแนทจะเอาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะ แคดดี้ไปยืนรอแล้ว วันนี้อากาศฮ้อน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  น้ำก็ไหลไหลเด้ วันนี้ตีบาดีดอกจ้ะ พ่อใหญ่ enjoy หมูมาตีน้ำ อัน ตอนบ่ายเนี่ยจะตำส้มตำกินอยู่อะ ส้มตำกุ้ง เดี๋ยวเบิ่งพ่อใหญ่ เพราะว่าวันนี้พ่อใหญ่จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว เน็ตก็เลยคงซื้อไปได้ทำคลิปช่วงเช้านะก็เอาคลิป ตีกอล์ฟออกกำลังกายมาฝากเนาะจ้ะเนาะ ไป แค่ดีไปแล้วเน็ตไปก่อนด้วยจ้ะเด้อ ถ้าชอบคลิปวิดีโอก็ออกกำลังกายตีกอล์ฟก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กด อะไรอะถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แนททำคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆเนาะจ๊ะเนาะ แนทก็พยายามที่จะหาเวลาหรือโอกาสดีๆ ถ่ายคลิป กีฬาแบบนี้มาฝากพี่ๆน้องๆคนที่ชอบกีฬากอล์ฟนะจ๊ะเนาะ ถ้าว่าใครชอบก็กดไลค์ให้เน็ตด้วยจ้ะ เน็ตไม่ได้ อ่าซีเรียสถึงกับว่าต้องตีดีคือออกกำลังกาย ให้ สนุกสนานเดี๋ยวจะว่าไปเน็ต ไปตีก็ได้จากแคดดี้ไปเอาไปนั่งรอเน็ตแล้ว สวัสดีจ้าเดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายเนาะ ไปแล้วค่ะ